ลูกน้อยเพื่อปกป้องพี่ๆอย่างดีกลืนพี่สาวผี100 ปีในคำเดียวตอนนี้สามพี่ไม่รู้ลูกน้อยนั่งบนโซฟาวางมือเรียบร้อยคือเจ้าหญิงเพียงหนึ่งของราชานรกเพื่อหาความจริงการฆ่าตัวตายของลู่หลานหลานทั้งสี่ตรงไปบ้านลู่หลานหลานบ้านลู่หลานหลานอยู่นอกห้าวงแหวนในย่านเก่าใบหมิงซูจอดรถหน้าประตูย่านฮัวซือจะเหวียอุ้มลูกน้อยลงรถลูกน้อยขยี้ตาใหญ่ฮัวซือจะเหวียคิดว่าหล่อนง่วงตบหลังเบาๆลูกจ๋าง่วงก็นอนพี่สองอุ้มลูกน้อยไม่ง่วงหล่อนต้องใช้พลังนอกโลกมนุษย์ที่นี่แปลกไม่เห็นเงาดำสะอาดเกินโลกมนุษย์หล่อนไม่เข้าใจแต่นิสัยผีนรกหล่อนรู้ดีที่ลูกฆ่าตัวตายเมื่อ2 วันและภาพถ่ายอยู่ในห้องน้ำบ้านฆ่าตัวตายคือไม่เคารพชีวิตในนรกต้องถูกลงโทษนรกน่าจะส่งเจ้าหน้าที่มารับแต่ที่นี่ไม่มีร่องรอยนรกผิดปกติใบหมิงซูเดินวนไม่เห็นอะไรผิด แปลกฮัวซือเฉินขมวดคิ้วพี่หมิงซูแปลกตรงไหนดูรอบๆสะอาดเกิน เพราะสื่อหยินหยางได้ใบหมิงซูรู้กฎนรกเช่นเมื่อมนุษย์ตายไม่ว่าเคราะห์ร้ายหรือฆ่าตัวตายนรกจะส่งเจ้าหน้าที่มารับทันทีแต่ที่นี่ไม่มีร่องรอยเจ้าหน้าที่นรกน่าจะมีคนทำอะไรที่นี่ฮัวซือจะเหวียไม่เข้าใจแต่นึกถึง ตระกูลจางรู้ว่าเราตระกูลฮัวสนิทตระกูลใบต้องจัดการร่องรอยให้สะอาดรวมถึงลูกหลานหลานที่ตายลูกน้อยในอ้อมแขนพี่สองแกล้งหลับลืมตาจับปกเสื้อพี่สองพี่สองลูกจ๋ารู้ว่าพี่ลู่อยู่ไหนใบหมิงซูฮัวซือจะเหวียและซือเฉินมองหล่อนลูกจ๋ารู้ลูกน้อยพยักหน้ารักหน้าเล็กจริงจัง ที่วิลล่าตระกูลจางในโถเล็กทั้งสามอึ้ง แม้คำพูดลูกน้อยเหมือนลอยมาแต่ตระกูลจางน่าสงสัยฮัวซือจะเหวียดูเวลากลับบ้านบ่ายก่อนสว่างแล้วไปตระกูลจางลูกน้อยกระพริบตาน้ำขังพี่สองทำไมต้องรอสว่าง ฮัวซือจะเหวียลูบหัวเพราะดึก ลูกจ๋าต้องนอน ลูกจ๋าคืนไม่ต้องนอนนอนกลางวันใบหมิงซูถามพี่ลู่มีอันตรายลูกน้อยส่ายหัว ไม่แค่ถูกขังฮัวซือเฉินมองน้องลูกจ๋ารู้ได้ยังไงลูกน้อยรู้ตัวกระพริบตาทำน่ารักแก้มป่องน้ำเสียงหวาน เพราะลูกจ๋าฝัน ถึงฮัวซือเฉินเหนื่อยใจเชื่อหรือไม่ใบหมิงซูและฮัวซือจะเหวียพยักหน้าลูกจ๋าเรเชื่อลูกน้อยยิ้มอ้าปากหัวเราะ เชื่อลูกจ๋าไม่ผิดฝันลูกจ๋าแม่นเด็ก4 คน3 ใหญ่1 เล็กไปบ้านบ่ายเช้าวันถัดไปเด็กๆยังหลับสวนหัวซื่อคึกคักเพราะตระกูลจางมาลุงใหญ่จางกัวต้องพาจางจิ้งที่ควรอยู่ในโรงพยาบาลเข้ามาด่าหัวเฉิงลิ่งคุณดูแลเสี่ยวหนิงเราแบบนี้จางกัวหลินยิ้มเย็น ใช่ยังไงเสี่ยวหนิงคลอดลูก3 คนให้คุณไม่มีผลงานก็มีเหงื่อคุณรับเลี้ยงเด็กกำพร้าไม่บอกหล่อนยังพอทำไมปล่อยให้เด็กกำพร้าตีหล่อนหล่อนผิดอะไรตระกูลจางมาแรงจางจิ้งหน้าซีด อ่อนแอน้ำตาไหลปกป้องหัวเฉิงลิ่งลุงใหญ่ ลุงสองฉันให้คุณพากลับไม่ให้ยุ่งเรื่องบ้าน3 คนร้องรับส่งไม่ให้หัวเฉิงลิ่งพูดตีตราว่ามิงจ๋าจ๋าคือต้นเหตุทุกอย่างเด็กกำพร้า จางจิ้งแก้ตัวลุงใหญ่ลุงสองลูกจ๋าแค่3 ขวบครึ่งไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจตีจางกัวหลิงขมวดคิ้วเฉิงลิ่งไม่ใช่ว่าจะบอกถ้าคุณอยากได้ลูกสาวคุณกับเสี่ยวหนิงยังหนุ่มคลอดเองดีกว่าหัวเฉิงลิ่งที่เงียบมองสามพี่น้องตระกูลจางเย็นน้ำเสียงเข้มเสี่ยวหนิงดีที่ยังจำหล่อนจางกัวต้องใจสั่นแต่คิดว่าแผนไร้รอยมองหัวเฉิงลิ่งเย็นคุณหมายความว่ายังไงเสี่ยวหนิงยืนอยู่นี่หัวเฉิงลิ่งมองหลัวกวนเจียหลัวกวนเจียยกมือประตูห้องนั่งเล่นปิดประตูสวนหัวซื่อปิด พี่น้องตระกูลจางรู้สึกผิดมองหน้ากันจางจิ้งอ่อนแอเดินไปหาหัวเฉิงลิ่งจะจับมือเขาเฉิงลิ่งคุณทำอะไรหัวเฉิงลิ่งมองหล่อนเย็นหลบสัมผัสแสดงความรังเกียจทำอะไรยิ้มเย็นสุดโหด ปิดประตูตีหมาพูดจบจางกัวต้องโกรธหัวเฉิงลิ่งพูดระวังยังไงเราคือลุงเป็นลุงแท้ของลูกสามคนหัวเฉิงลิ่งเยาะเย็น และป้าหัวเฉิงลิ่งขี้เกียจดูละครมองภาพเจียงหลิงที่รออยู่ ให้พวกเขาดูสามพี่น้องตระกูลจางเห็นท่าใจสั่น นึกถึงพ่อจ้างผู้เชี่ยวชาญราคาสูงรับรองไม่มีปัญหา คิดว่าหัวเฉิงลิ่งรู้บางอย่างแค่ขู่ถ้าทนขั้นนี้ กลุ่มหัวซื่อจะเป็นของพวกเขาในบ้านเก่าตระกูลใบหัวซือจะเหวีย และซือเฉินถูกโทรศัพท์จากลุงใหญ่และสองปลุกลุงใหญ่และสองลดเสียงกลัวปลุกลูกจ๋าที่นอนหลับหอมหัวซือจะเหวียลดเสียงยิ่งหน้าสลึมมืดลงจากคำพูดในโทรศัพท์แต่พูดด้วยความห่วงดีลุงใหญ่ ฉันจะไปหัวซือเฉินเหมือนกันสองพี่น้องวางสายโทรศัพท์จบ สองพี่น้องมองหน้ากันหัวซือเฉินดึงผมลดเสียงด่าดุถึงตอนนี้ลุงสองยังหลอกหัวซือจะเหวียโตกว่าสงบกว่ายิ้มเย็นดูเหมือนพ่อเปิดให้กับพวกเขาทนไม่ไหว ถึงโทรหาเราขอความช่วยเหลือหัวซือเฉินนึกถึงตาทั้งครอบครัว ยอมให้ป้าแทนแม่แม่ปกติชอบตายายตอนนี้เหลือแค่รังเกียจแม่ไม่มีใครแทนพี่สองเราจะทำยังไงหัวซือจะเหวียสงบเล่นผมอ่อนของลูกน้อยปิดเครื่อง นอนรอลูกจ๋าตื่นลูกน้อยห่วงเรื่องพี่ลูกประสาทไว ดูเหมือนหลับหอมแต่ไม่หลับลึกได้ยินสองพี่คุย ลูกน้อยหาวมืออกขยี้ตาง่วงลืมตาพี่สองพี่สามสว่างแล้วไปตระกูลจางหาพี่ลูกหัวซือจะเหวียรู้สึกผิดลูกจ๋าพี่สองรบกวนหรือลูกน้อยซุกในอ้อมแขนสายหัว ไม่ลูกจ๋าคิดว่าต้องตื่น หัวซือเฉินหัวเราะเธอแค่3 ขวบครึ่งคิดว่าต้องตื่น ลูกน้อยหาว แต่อธิบาย เพราะเรื่องพี่สองยังไม่จบหัวซือเฉินอายลูกจ๋า3 ขวบครึ่งมาไม่ถึง2 วันห่วงเรื่องพี่สอง ส่วนเขา ถ้าลุงสองไม่โทรคงนอนกรน พี่คนนี้น่าจะไม่น่าเชื่อเมื่อตื่นเห็นลูกจ๋ายืนยันไปตระกูลจางหัวซือจะเหวียและซือเฉินไม่ลังเลสามเด็กสองใหญ่หนึ่งเล็กลุกอาบน้ำลูกน้อยยืนไม่ถึงที่ล้างหน้าเห็นแต่หัวดำหัวซือจะเหวียและซือเฉินเห็นหลงรัก ถึง หัวซือเจหวียอดหัวเราะ ลูกจ๋าน่ารักพี่สองอุ้มล้างหน้าหัวซือเฉินช้าหยิบแปรงสีฟันและผ้าขนหนูเล็กที่ป้าจัดลูกจ๋าพี่สามแปรงฟันให้ไหมลูกน้อยสายหัวหวานไม่ต้องลูกจ๋าแปรงเองพี่สามไม่เชื่อลูกน้อยบีบยาสีฟันฟองยัดแปรงในปากอวบ หัวซือจะเหวียไม่สนว่าลูกน้อยล้างเสร็จจูบหน้าหล่อนพี่สองคุณไม่สะอาดจัดหรือหัวซือเฉินช็อก ปากลูกน้อยเต็มไปด้วยฟองยาสีฟันรสสตรอเบอรี่นม หอมหวาน พูดไม่ชัดพี่สองพี่สาม ซือมิสจีปีโหซือจะเหวียและซือเฉินถูกพูดไม่ชัดของลูกน้อยหัวเราะลูกจ๋าน่ารักจริงลูกน้อยเงยหน้างง ไม่เข้าใจทำไมสองพี่ดีใจแต่ดีใจดี ลูกน้อยชอบพี่ สนุกหล่อนดีใจ ลูกน้อยยิ้มตาดำโค้งอาบน้ำในเสียงหัวเราะสามพี่น้องหัวซือจะเหวียอุ้มลูกจ๋าออกมาใบหมิงซูนั่งที่โต๊ะไม้ในห้องอาหารโต๊ะเต็มไปด้วยอาหารเช้าหลากหลาย ลูกน้อยเห็นพี่หมิงซูดีใจหวานสวัสดีเช้าพี่หมิงซูหัวซือจะเหวียพยักหน้าให้ใบหมิงซูทั้งสี่กินเช้าลูกน้อยถูกสามพี่ป้อนเผลอกินอิ่มกินมากและเป็นกลางวันเปลือกตาหล่อนหนัก พ่อพูดถูก อิ่มแล้วง่วงลูกน้อยก่อนหลับ หวานเร่งสามพี่พี่สองพี่สามพี่หมิงซูไปตระกูลจางหาพี่ลู่ใบหมิงซูเห็นหล่อนม่วงจะบอกว่าไปบ่ายลูกน้อยไต่จากอ้อมแขนพี่สองก้าวขาสั้นเดินออก สามคนหัวเราะติดตามถึงตระกูลจางตาและยายตระกูลจางอยู่เห็นพวกเขามา แปลกใจซื่อจะเหวียซื่อเฉินมาทำไมเด็กสองควรอยู่สวนหัวซื่อไม่อยู่ จะช่วยจางจิ้งพูดยังไง ยายจางหน้าตาดุตาขุนมองใบหมิงซู และลูกน้อย ซื่อจะเหวียแนะนำนี่หมิงซู นี่น้องสาวฉันและซื่อเฉินลูกจ๋าได้ยินคำว่าน้องสาวตาและยายจางหน้าบูดน้องสาว แม่เธอไม่รู้จักเด็กนี้หล่อนตีแม่แต่เธอยอมรับเป็นน้องสาว ซื่อจะเหวียซื่อเฉินทำไมไม่รู้จักกาลเทศะถ้าเป็นเมื่อก่อนหัวซื่อเฉินเชื่อยายแต่ตอนนี้ระเบิดยายคุณแน่ใจว่าแม่ฉันยังมีชีวิตซื่อเฉินคุณพูดอะไรแม่คุณมีชีวิตดีทำไมไม่แน่ใจหัวซื่อเฉินเหมือนลูกวัวโกรธโกรธและเกลียดตาแดง นั่นไม่ใช่แม่เป็นจางจิ้ง ผิดหวังในตระกูลจางไม่เรียกป้ายายจางมองตาตาจางหน้าดุหัวซื่อเฉินมารยาทคุณลูกน้อยยิงฟันม่วง หาวดึงแขนพี่สองพี่สองพี่สามพี่ลู่อยู่ชั้นสามห้องด้านในสุดขวาในโถพอสเลน ไปนำหล่อนลงหัวซือเฉินรู้จักห้องพี่สามไปตาจางนั่งไม่ติด ลูกหัวซือเฉินคุณไม่เห็นตาผมในสายตาลูกน้อยตาน้ำขังมองตาจางตาคุณหน้าดำพลังร้ายล้อมอยู่ไม่ถึงคืนตาจางโกรธจนเกือบกระอักไอเด็กคุณสาบลูกน้อยสายหัวอธิบายจริงจังไม่สาบตาคุณหาเอง ตาจางเกือบตายยายจางโกรธไอเด็กสมควรถูกตีหัวซือจะเหวียและใบหมิงซูที่เงียบก้าวปกป้องลูกจ๋า หัวซือจะเหวียร้องซื่อเฉินไปเอาของ หัวซือเฉินเล็กแต่เร็ว ว่องไว ตายายจางจะห้ามแขนขาแกห้ามไม่ได้ตาจางเห็นห้ามไม่ได้ โทรศัพท์ฟังคำสั่ง ตาดุมองสามเด็ก รู้แล้วหยิบถ้วยชาทุบพื้นถ้วยแตก เศษบาดนิ้ว เลือดหยด หัวซือจะเหวียคิดว่าเขาโกรธไม่สน แต่เมื่อเห็น พลังร้ายรอบตาจางเพิ่มแผ่ในห้องนั่งเล่นรู้ว่าไม่ดี ใบหมิงสู้ขมวดคิ้วเริ่มใช้ยันในเวลาเดียวกันชั้นบนหัวซือเฉินร้องโกรธผีอะไรหลบให้หมด อย่าคิดว่าฉันกลัวนอกแดดสว่าง วินล่ากว้างมืดเร็ว หัวซือจะเหวียและใบหมิงซูเห็นรอบมืดใกล้กันยังมองไม่เห็นใจเต้นมองหาคน ลูกน้อยจับมือสองคนง่วงจากแดดอยากนอนกระพริบตาตื่นตัว คิดว่าเป็นพ่อราชานรกเรียกให้กลับนรกแต่ดูลูกน้อยน่าโกรธ ไปผีร้าย ใบหมิงซูรู้สึกมือถูกลูกน้อยจับ โล่งใจพยักหน้าใช่ ลูกจ๋าอย่ามองซือจะเหวียคุณกับลูกจ๋าหลับตาหันหน้าวิ่งไปข้างหน้า อย่าหันหน้าคือประตูวิลล่าผีร้ายยังไม่สมบูรณ์ มีโอกาสวิ่งออกลูกน้อยเห็นอาหารโปรดตาสว่าง จะกลืน เสียงเย็นของตาจางดังในหมอกหนี สายซื่อจะเหวียซื่อเฉินอย่าโทษตาโทษที่คุณเชื่อไฟลูกน้อยถูกพี่สองอุ้มเห็นพี่สองตื่นตัวมองรอบจะบอกอย่ากลัวของนั้นเล็กน้อย เห็นแสงขาวพี่สองหยิบโทรศัพท์เปิดบันทึกลูกน้อยเอียงหัว ปิดปากเล็ก พี่สองมีอะไรทำรอกิน หัวซือจะเหวียร้องตาจะฆ่าเราเหมือนฆ่าแม่ตาจางเสียงแก่เย็นฉีกหน้ากากรักเผยตัวจริงใครให้แม่คุณไม่เชื่อคุณนายน้อยตระกูลหัว ไม่ช่วยครอบครัวเราจะเลี้ยงทำไม ยายจางช่วยใช่ยิ่งโตยิ่งหันออกคิดว่าแต่งงานมีสามีพึ่งไม่รู้หรือ ผู้หญิงแต่งเพื่อตอบแทนครอบครัวหัวซือจะเหวียตาร้ายน้ำเสียงจากฟันอุบัติเหตุแม่คุณวางแผนตายายจางมีลูกสาวฝาแฝดจางหมิงเกิดร่างกายดีจางจิ้งป่วยตอนนั้นครอบครัวยาก มีลูกชายสองตายายจางส่งลูกสาวใหญ่ไปชนบทให้คนแก่ดูจนคนแก่ตาย จางหนิงกลับตอน10 ขวบตายายจางใจเอ็นลูกสาวเล็กฉลาดน่ารักลูกสาวใหญ่เจอแค่เทศกาลตายายจางชอบลูกสาวเล็กเมื่อหัวเฉิงลิ่งแต่งถ้าไม่มองหัวเฉิงหยุนแต่งเข้าตระกูลหัวไม่ใช่จางหนิงเป็นจางจิ้ง ไม่รู้หัวเฉิงลิ่งที่ไม่ชอบเป็นผู้นำตระกูลหัว ลูกสาวเล็กอยากเป็นคุณนายหัวลูกสาวใหญ่ไม่ช่วยตระกูลจางนานความรักจางหายเกิดความแค้น นึกถึงยายจางเยาะเย็นใครให้หล่อนไม่รู้ดี ตำแหน่งคุณนายหัวควรเป็นของเสี่ยวจิ้งลูกน้อยเห็นพี่สองโกรธกอดคอพี่สองอ้าปากกลืนถึงคำสุดท้ายเลียปากเจอตาใบหมิงซูที่จ้องหล่อน แล้วตีเบาๆ